พร้อมแล้วออกไม่ต้องไปจับอะไรของเขา
อ่าเป็นการแข่งขันเกมครับ
อีเวน มาแล้วดอก
เล่นเกมบัดนี้มัดบัก แตงบัด
ต่อไปชักเขยอเตรียมตัวนะชักเขยอเตรียมตัว อ่ายืนง้อยืนประจำที่ ขอเสียงทีมสีแดงค่ะ ขอเสียงสีส้ม สีชมพูล่ะ อ่ายกเลิกการแข่งขันทั้งหมดเลยกูจะนอนละกูเหนื่อย ขอเสียงสีน้ำเงิน เป็นไรเป็นไร พร้อมไหม คุกไก่พร้อมไหม ไก่ไปไหมเธอ นี่เอามันมันมันไกลไปเอามาลดนี่นี่
กำลังเบิ่งไลฟ์สดนะครับการแข่งขันกีฬาภายในนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นการแข่ง
อ่ะฟัง มือต้องไขว้หลังตลอดเวลาใช่ไหม มือต้องไขว้หลังตลอดเวลานะเพราะว่า มัดไว้แล้ว และที่สำคัญคือ ต้องยิงประตูให้ให้ด้วย ยิงประตูให้ด้วยโอเคไหม เออ เดี๋ยวเขาจะมายิงประตูนี้อันนี้ใช้ไม่ได้นะลูก อ่ะฟัง แล้วก็งงประตูหลังประตูหน้า มึงเข้าไปแล้วต้องออกไงก็ได้แล้วแต่เขาเข้าไปแล้ว โอเคนะ ห้ามเอามือบายนะห้ามมือบายนะมือบายคือตกรอบตัดไปเลยนะ เออ น้องหญิงมาทำอะไรน้องหญิงสวัสดีจ้าแล้วพี่น้องหญิง โอ้ ฮะท่านพี่ล่ะไหนท่านพี่แย้เหรอท่านพี่ น้องหญิง มึงทั้งวันมึงเริ่มไปเลอะเทอะแบบเขาแล้วนะ อ่ะพร้อมนะฮะ กติกาฟัง เออใครเข้าก่อนชนะนะ อ่าขอเสียงสีแดง สีชม ส้ม สีช ขอบน้ำเงิน อ่ะโอเคเตรียมตัวนะคะ สีชมพู โอเคยกเลิกการแข่งขันกูเข้าไปนอนละ พร้อมนะ มีรถเคนตับแพ้นะรถเคนอ่ะ พร้อมนะ พร้อมแล้วกลับไป อุ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยแม่ แม่ร้องอ้ายอ้าย พี่เสียว ครูเสียวแล้วอ้ายเสียวแล้วเสียวแล้วเสียวเสียวโอ้ยอีกอีกกล้องกูเสียว โอ้ย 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 เอากลับมาอย่าจับตีกลับมาตีกลับมาตีกลับ ตีกลับมาลูกตีกลับมาอะไรเกินตีกลับมา ตีกลับมาเออเออเออ โอเคโอเคโอเค
โอ้ยลีลาดีใจ โอ้โหฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
สีน้ำเงินเป็นผู้ชนะ ต่อไปผู้หญิง